ใหม่ดาวิกาถ่ายคลิปเซลฟี่หน้ากระจก โบว์เมลดารีบคอมเมนต์ไม่ได้มองหน้าเลย เฉิดฉายออร่าได้แบบไม่มีพักกันเลยทีเดียวสำหรับนางเอกสาวใหม่ดาวิกา อีกทั้งช่วงนี้ยังมีราศีของว่าที่เจ้าสาวคนต่อไปจับโดดเด่นจนอะไรมาฉุดก็ไม่อยู่ ล่าสุดใหม่ดาวิกาได้ลงคลิปวิดีโอขณะกำลังเซลฟี่อยู่หน้ากระจก เผยให้เห็นความสวยสดใสที่มองยังไงก็ไม่เบื่อ แต่งานนี้นางเอกรุ่นน้องอย่างโบว์เมลดา ก็อดไม่ได้ที่จะเข้ามาคอมเมนต์แซวว่า ไม่ได้มองหน้าเลยครับ ซึ่งเชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายคนก็คิดเช่นกัน เพราะแหวนหมั้นที่มีเพชรเม็ดเป้งอยู่บนนิ้วนางข้างซ้ายของใหม่ดาวิกาช่างโดดเด่น สาดแสงระยิบระยับกระแทกตาเหลือเกิน ฝากกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ